เพิ่มสวนสาธารณะเขียวขจีขนาดใหญ่อีก 5 แห่ง แก้ปัญหาคอขวดในจุดสำคัญต่างๆ และเพิ่มระบบขนส่งสาธารณะที่มีคุณภาพ กำจัดขยะอย่างมีประสิทธิภาพปลอดภัยไร้มลพิษ เพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำครั้งใหญ่ เพื่อรองรับฝนตกหนักและน้ำทะเลหนุน ติดตั้งกล้องวงจรปิด CCTV 20,000 ตัว และไฟส่องสว่าง 50,000 ดวง กรุงเทพก้าวหน้าแก้เรื่องใหญ่อย่างยั่งยืน